พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานถวายพระกยาหารขําอย่างเป็นทางการพร้อมทรงวางพงมาลาณอนุสาวรีย์วีรชนและทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเกี้ยวแก้วณวัดหลิงกวงกรุงปักกิ่งค่ะ วันที่14พฤศจิกายนพุทธศักราช2568เวลา18นาฬิกา23นาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย1ชั่วโมงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาสาราประชาชนส่งร่วมงานถวายพระกยาหารค่าอย่างเป็นทางการซึ่งรัฐบาลจีนโดยในสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนจัดถวายในโอกาส,สเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐ ประชาชนจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่13ถึง17พฤศจิกายน2568โดยมีนายซุนเหว่ยตรงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนรอเฝ้าถูละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ มหาสาลาประชาชนก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศัการาช2502เพื่อฉลองวาระครบ10ปีการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นสถานที่ที่ผู้นำจีนใช้ในการต้อนรับจัดประชุมหารือและเลี้ยงรับรองพระประมุขประมุขหัวหน้ารัฐบาลและผู้แทนระดับสูงจากต่างประเทศเมื่อมีการเสด็จพระราชดำเนินหรือเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ วันที่15พฤศจิกายนพุทธศักราช2568เวลา10นาฬิกา15นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอนุสาวรีย์วิรชนจตุรัสเทียนอันเหมินโดยมีนายซุนเหวยตงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนายหวนเซี่ยนรองนาย,ยกเทศมนตรีกรุงปักกิ่งพลตรีเหลียงเฟิงรองผู้บัญชาการกองทหารรักษาการกรุงปักกิ่งรอเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ประทับยืนหน้าพวงมาลาเพื่อทรงรับการถวายความเคารพจากนายทหารจีนผู้เชิญพวงมาลาจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่งพระดำเนินขึ้นไปยังฐานอนุสาวรีย์วีรชนในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสรงวางพวงมาลา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่งคำนับและประทับยืนสงบนิ่งไว้อาลัยแก่วีรชนซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสำหรับพระประมุขประมุขหัวหน้ารัฐบาลและคณะผู้แทนต่างประเทศระดับสูงที่เสด็จพระราชดำเนินหรือเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ อนุสาวรี์วีรชนเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจัตุรัสเทียนอันเหมินก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช2501เพื่ออุทิศแด่ว,วีรชนที่สละชีวิตในการต่อสู้เพื่อชาติในหลายเหตุการณ์ที่สำคัญของจีนด้านหน้าจ่าหรือข้อความภาษาจีนเหรินหมินอิงสงหยงชุยปู้ซิ่ว สลักจากลายมือของนายเหมาเจ๋อตงอดีตประธานพรรคคอมมิวนิสต์จีนและผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนมีความหมายถึงเกียรติยศชั่วนิรันดร์จงมีแด่ว,วีรชนด้านหลังมีจารึกข้อความสดุดีวีรชนที่สลักจากลายมือของนายโจเอินไหลอดีตนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีน เวลา11นาฬิกา9นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดหลิงกวงวัดเก่าแก่ในกรุงปักกิ่งอายุกว่า1,000ปีตลอดสองข้างทางมีพุทธศาสนิกชนชาวจีนรอเฝ้าทูลอองธุลีพระบาทรับเสด็จวงดนตรีพื้นบ้านบรรเลงเพลงจีนเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงมีพระมหาคณาจารย์หยวนเจ๋อประธานพุทธสมาคมจีนเทียบเท่าสมเด็จพระสังฆราชของไทย พระอาจารย์ฉ่างจ้างเจ้าอาวาสวัดหลิงกวงรอรับเสด็จพร้อมด้วยบุคคลสําคัญและพุทธศาสนิกชนชาวจีนในการนี้เสด็จพระราชดําเนินไปยังวิหารหยวนทงทรงพระดําเนินเวียนขวาไปส่งสการะพระพุทธรูปพระศากยมุนีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินและดอกไม้ทูบเทียนแพรบนโต๊ะหน้าแท่นบูชาพระพุทธรูปพระสากยมุนี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทูบเทียงเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปพระสกยมุนีซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่เนื้อโลหะลงรักปิดทองพุทธสินไทยยุคสุโขทัยซึ่งสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมมาหลวงชินวราลงกรณสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่18แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ประทานมาประดิษฐานที่วัดหลิงกวงตั้งแต่ปี2533 ปัจจุบันเป็นที่เคารพสการะของพุทธศาสนิกชนชาวจีนและชาวต่างประเทศที่เดินทางมาสการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วณวัดหลิงกวงต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังวิหารชั้นล่างขององค์พระมหาเจดีย์ทรงสการะพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีเพียงสององค์บนโลกมนุษย์ องที่หนึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดพระเขี้ยวแก้วกลางเมืองแคนดี้สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยรีลังกาและองค์ที่สองประดิษฐานอยู่ณวัดหลิงกวงแห่งนี้ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทองและดอกไม้ทูบเทียนแพรที่โต๊ะหน้าแท่นบูชาหน้าสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปสามองค์คือพระที่ปังกรพุทธเจ้าพระศรีสกยะมุนีพุทธเจ้าและพระเมตไตรยพุทธเจ้า จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทุบเทียนเครื่องทองน้อยสการะพระบรมสารีริกธาตุบันพระชิดจ,จีนเจริญพระพุทธมนต์ ในการนี้ประธานพุทธสมาคมจีนถวายพระพุทธรูปพระภัยสัจเฉยคุรุไวยทุรยะประภาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าอาวาสวัดหลิงกวงถวายประติมากรรมอเวโลกิเตสวนโพธิสัตว์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจากนั้นทรงพระดำเนินเวียนขวารอบฐานองค์พระมหาเจดีย์ทอดพระเนตรภาพจำหลักไม้แสดงพุทธประวัติและพระอรหันห้าร้อยพระองค์โดยเจ้าอาวาสวัดหลิงกวงนำเสด็จพร้อมถวายคำบรรยาย สำหรับพระบรมสารีริกธาส่วนพระเกี้ยวแก้วที่วัดหลิงกวงรัฐบาลไทยเคยอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่ประเทศไทยสองครั้งเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สการะเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นการแสดงถึงความจริงใจและมิตรภาพที่แน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศโดยครั้งแรกในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิษส่งเจริญพระชมพัรษา75พรรษา5ธันวาคม2555 ประดิษฐานณพุทธมนตลจังหวัดคนครปฐมและครั้งที่2ประดิษฐานณมนตลพิธีท้องสนามหลวงในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชมพัรษาหรอบ28กรกฎาคม2,567ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและในโอกาสฉลองครบ50ปีความสัมพันธ์ไทยจีน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนงางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสกการะพระบรมสารีริกธาตุพระเกี้ยวแก้วเมื่อวันที่12ธันวาคม2567โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน